ครับ สวัสดีครับ วันนี้เรามาดูช่างมาติด Wi-Fi อยู่บ้านครับ เน็ตไม่ค่อยแรง ตัวนี้เป็นตัวใหม่ครับ ตัวนี้เป็นรุ่นเก่าครับ ล่าสุด ไม่ค่อยแรงครับ ก็ใครมีที่บ้านก็ มีรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ ไปติดต่อที่ เรียกอะไรนะ ติดต่อที่ศูนย์หรือว่าตามห้างนะครับ ให้เขามาติดตั้งให้ใหม่ อันนี้อุปกรณ์ต่อสายเขา อันนี้ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรเลยนะครับ ใช้เราเตอร์ตัวใหม่ ตัวนี้ โอ้ อันนี้เขาต่อสายครับ เขาเรียกสายอะไร
สาย optic ครับ
สายอะไรนะ
fiber optic
เรียกยากเสียเหลือเกิน ผมเรียกไปไม่ถูกหรอก ผมเรียนมาน้อยครับ ดูครับเครื่องอุปกรณ์การต่อเขา ไม่เคยเห็นนะครับนี่ บางคนก็ยังไม่เคยเห็น บางคนก็เคยเห็นแล้ว ตัวนี้เท่าไหร่พี่
น่าจะหลายหมื่นอยู่ครับ
แต่พี่ไม่รู้
ไม่รู้ราคาจริง
ต้องศูนย์เท่านั้นที่รู้
ของบริษัทส่งมาครับ
บริษัทส่งให้เรามีหน้าที่ทำครับ
ใช่
ราคาเราไม่รู้นะครับ ก็แต่หลายหมื่นดู วงจรมันวะ สายเล็กๆเองครับ เล็กกว่าเข็มอีกเอ้า เฮ้อ อันนี้มันมีเหมือนบักกรีใช่ไหม
มันเป็นตัว ต่อแก้วอะครับ ตัวเนี้ย
ตอนแรกผมใช้ตัวนี้ ตัวนี้มันกี่เมกนะพี่10 เมก
อันนี้ ครับ
10 เมกครับ
30/10
30/10 แล้วมาเปลี่ยนเป็นตัวนี้
1,000/100ครับ
1000/100 ครับ
1,100 เมตร
ต่างกันแบบโอ้โห10 เมกกับ100 เมกครับ ก็อาจจะ มาเร็วกว่าเดิมครับ ไม่เสียค่าใช้จ่ายครับ เพราะว่า 3BB นี่บริการถือว่า ผมใช้มา2 ปีถึง3 ปีแล้ว บริการสุดยอดครับ หลังการขายนี่สุดยอด จอตนอครับ จองตนอ
ร้อน
พอจะเปิดพัดลมให้พี่เขาก็พัดลมหันมาฝั่งนี้อ่ะ ดูวงจรแบบโอ้โห เนี่ยมันจะวิ่งต่อของมันเองเลย นี่เลยใช่ไหม
ครับ
โอ้
เชื่อม
เชื่อมแล้ว
ครับ
ใช่เหรอ
ใช่ครับ
แล้วมันดึงเข้ามายังไงได้
นี่ครับตัวเชื่อมคือ
เล็กนิดเดียวครับนี่นะครับผมจะซูมให้ดู นี่เนี่ย เท่าเส้นผมอะเชื่อมเสร็จเรียบร้อยแล้ว กล้องเนี่ยขยันโฟกัสจริงๆเลย โอ้โห
เดิน ถ้าทำแรงมันจะหลุดเนี่ยครับ
เอ้าหลุด
ถ้าทำแรงมันจะหลุดครับ ต้องค่อยๆทำ เชื่อมใหม่
ต้องใช้ ละเอียดมากเลยพวกนี้ ถ้าอยู่แล้วก็อยู่
ครับ
อันตรายมากเลยนี่ขยับแรงไม่ได้นะนี่ทีนี้
ถ้ามันอยู่แล้วก็อยู่แล้วครับมันยากที่จะหัก
เราพันเหมือนพันสายไฟก็ไม่ได้บ่
ได้ครับแต่ตัวเนี้ยมันจะพันกับสายไฟไม่ได้ครับ เพราะมันเชื่อมอยู่
เอ้า ไอ้นั่นเครื่องอะไรตัวตัด
ตัวตัดครับ
โอ้โห ใคร ใช้ 3BB อยู่ใครยังไม่เคยได้ใช้ก็ลองโทรไปสอบถามนะครับ153 30นะครับ1530 1530อย่างระบบผมอะเสียอยู่ประมาณ 5-6 ทุ่มผมเคยโทรไปนะครับ24 ชั่วโมงครับ 3BB ยอมรับมากเลย 4-5 ทุ่ม โทรไปก็รับครับ บริการได้ดีมาก ใช้ตัวนี้ก็ถามว่าได้ไหมเร็วไหมก็ มันก็โหลดคลิปโหลดอะไรก็ มันจะหน่วงหน่อยนะครับเพราะว่ามันนานแล้วครับ
เป็นทองแดงครับตัวนั้นครับ
เป็นทองแดงอันนี้มันเป็นอะไรพี่
เป็นใยแก้วเป็นแก้วครับ
เป็นใยแก้ว
นำความเร็วแสงครับ
เร็วกว่าอีกทีนี้
แก้วเลย
ยากกว่าสายไอ้ ไวไฟรถแห่อีก
เดี๋ยวแป๊บนึงจ้ะอ่ะ แกโทรมาแล้ว
ใคร
เมื่อวาน
จะได้งานแล้วก็ไม่ได้ ไม่เอาหรอกเราเอางานใหญ่ก่อน
แค่เลย
งานใหญ่ใจต้องนิ่ง อันนี้หุ้มฟองน้ำ ให้มันเย็น
ใช่ครับมันได้อยู่
เพราะว่าเมื่อกี้มันโดนความร้อน พอเรา ต่อเสร็จเรียบร้อยเราก็จะมีเครื่อง สแกนหรือว่าเช็คสายใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
เช็ค
สัญญาณออกมา
ว่า
วัดสัญญาณครับ
วัดสัญญาณนะครับ วัดสัญญาณเราไม่ต้องไปไกลนะครับไม่ต้องไปวัด <laughs> หาอีกแล้ว นี่ก็จะมีอุปกรณ์ remap กล่องนะครับ นี่เขากำลัง remap กล่องอยู่ ทุกวันนี้เทคโนโลยีนี่ถือว่าสุดยอดนะครับ ไฟในระดับแค่ต้นๆนะ เจอแบบตามโรงงานนี่โอ้โหไม่ต้องสืบครับ ประมาณกี่สายก็ไม่รู้แล้วแต่บริษัทแล้วแต่โรงงาน ช่างสามารถแบบเดินแบบโอ้โห ร้อยๆสายเขาก็ยังเดินมาเลยใช่ไหมพี่
เยอะทำงานมันเป็นสายใหญ่เลยครับ
ใช่อ๋อโรงงานจะเป็นสายใหญ่เลยใช่ไหม
สายเมนครับ เป็นระบบของเขาวางไปเลยครับระบบเช่าเป็นระบบวงจรเช่าอย่างเงี้ยครับ
อันนี้เป็นใช้ บ้านอยู่บ้านครับเล็กๆ
ตัวนี้หมุนไม่ได้นะพี่มันจะหัก
หมุนไม่ได้เลยใช่ไหม
ครับเอาไว้อย่างเงี้ยครับ
พี่ไม่ตอกไว้ที่เดิมอ่ะได้ไหม
นะครับ
เออตอกไว้ได้ไหม
ได้ครับแบบนี้
สายเหลืองน่าจะทำยาวๆหน่อยเนาะ
ใช่ครับเดี๋ยวผมตีติดไหม
ฮะ
ตีติดไหม
ฮัลโหลครับ
ติดไอ้ตรงกำแพง
รับหมดครับ
กลัวแต่สายมันหัก หักนี่ต้องมาซ่อมอีก เพราะว่าผมต่อเองไม่ได้ครับ
เออไม่ต่อไม่ได้
พวกนี้ต่อเองไม่ได้
รับหมดครับ 2020103 327 327 เออ2020100
เอาปลั๊กไฟออกมาข้างนอกอ่ะ
327 4194
นี่พอไม่ได้เลย
ถอดได้ ดึงออกมาข้างนอก ติด
ใช่
มาที่เราพี่น้อง
ใช่ใช่ ปลั๊กไฟออกมาข้างนอกก็ได้
พี่พรศูนย์
ทุกลองมาแล้ว
สายมันถึงไหมล่ะ เดี๋ยวค่อยดึงออกมาข้างบนก็ได้ ขอให้แต่สายพี่มัน อยู่ดีอะ สายอื่น
ใช่
ชื่อเบอร์อะไร
ตัวนี้ถ้าเกิดมันอยู่แล้วมันอยู่แล้วมันทน
เสร็จเรียบร้อยครับ
บนูว่านูเลยบอก ตัวมันนูเลยแบบ
ตรงนี้ก็ได้เลย
อืม
เรียบร้อย ห้ามขยับสาย
82ครับ
โอเคครับในสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ครับยังไงรอชมคลิปต่อไปนะครับใครสนใจนะครับ 3BB สุดยอดนะครับ โทรตาม ศูนย์ได้เลยนะครับ 3BB ใช้ดีครับ ถ้าคุณไม่ลองคุณก็ไม่รู้นะครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบาย